เคยสงสัยไหมทำไมราคา iPhone ถึงแพงกันนะ อะๆ อย่าเพิ่งด่ากันนะครับ มาฟังกันก่อน คลิปนี้แหละครับ ผมจะมาบอกมาเล่าให้ฟัง อย่างแรกความนิยมของ Apple ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าทุกวันนี้จะไม่มีใครรู้จัก iPhone ผู้ใช้ iPhone หลายคนเนี่ยไม่ต้องการเปลี่ยนไปใช้ Android และตรงไปตรงมามีความเห็นเดียวกัน แถมมีเทคโนโลยีใหม่ๆให้เราตื่นตาตื่นใจในรุ่นใหม่ๆที่จะออกมา 2. ค่าใช้จ่ายในการวิจัยและการผลิต Apple ทุ่มหลายพันล้านดอลลาร์เลยนะ เพื่อพยายามรักษาเทคโนโลยีไว้ในโทรศัพท์ให้ดีที่สุดและใหม่ล่าสุดด้วย คุณสมบัติของ iPhone เนี่ยผ่านการทดสอบหลายครั้ง 3. บริการลูกค้าที่ดี Apple มีบริการลูกค้าที่ดีที่สุดในตลาดสำหรับใครที่เคยใช้บริการที่ Apple Store ส่วนใหญ่นะครับ เขาจะเปลี่ยนโทรศัพท์ให้คุณหากมีปัญหา การรับประกันเครื่องของ iPhone น่ะก็นานถึง 12 เดือน แถมมี Apple Care ให้ด้วยนะครับ ถ้าใครต้องการสมัคร ระบบปฏิบัติการ iOS เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งระบบปฏิบัติการเลยที่ไร้คู่แข่ง และได้ความเชื่อมั่นในแบรนด์ ระบบการทำงานค่อนข้างที่จะไหลลื่น แถมมีอัปเดตตลอดเวลา มีไวรัสน้อยมากหรือบางทีก็ไม่มีเลย 5. อายุการใช้งาน อายุการใช้งานว่ากันว่าใช้ได้หลายปีเลยนะ ใช้นานแล้วก็ยังโอเคไม่มีรวน จริงหรือเปล่า เต็มที่ก็กินแบตเสื่อม เปลี่ยนแบตก็จบ ถ้าใครมีข้อโต้แย้งยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เพราะสมาร์ทโฟนแต่ละค่ายก็มีอะไรดีแตกต่างกันออกไป หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว
Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอ้อแล้วก็มี